สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทบทวนคำศัพท์TOPIK ระดับที่ 1 กันจำนวนทั้งหมด 1,671 คำ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น 5 part และในคลิปนี้จะเป็น part ที่ 1 จำนวน 300 คำ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปเริ่มกันเลยนะคะ
가게,
ร้าน ร้านค้า
가격,
ราคา
가구,
เฟอร์นิเจอร์
가깝다,
ใกล้
가끔,
บางครั้ง
가다,
ไป
가르치다,
สอน
가방,
กระเป๋า
가볍다,
เบา
가수,
นักร้อง
가슴,
หน้าอก
가요,
เพลง
가운데,
ตรงกลาง
가위,
กรรไกร
가을,
ฤดูใบไม้ร่วง
가장,
ที่สุด
가져가다,
เอาไป
가져오다,
เอามา
가족,
ครอบครัว
가지,
กิ่ง ชนิด
가지다,
มี
각,
แต่ละ
간,
ขณะ ระหว่าง
간단하다,
ง่าย เรียบง่าย
간단히,
อย่างง่ายง่าย
간식,
ของว่าง
간장,
ซีอิ๊ว
간호사,
พยาบาล
갈비,
กันบิ ซี่โครงหมู
갈비탕,
ซุปกันบี
갈색,
สีน้ำตาล
갈아타다,
เปลี่ยนสายรถ
감,
ลูกพลับ
감기,
หวัด
감기약,
ยาแก้หวัด
감다,
หลับตา
감동,
ความประทับใจ
감동하다
รู้สึกประทับใจ
감사
ขอบคุณ
감사드립니다.
ขอบพระคุณ
감사하다.
ขอบคุณ ซาบซึ้ง
감사합니다.
ขอบคุณค่ะ
감자
มันฝรั่ง
감자탕
แกงมันฝรั่ง ซุปมันฝรั่ง
갑자기
ทันที กะทันหัน
갑
ราคา
강
แม่น้ำ
강아지
ลูกสุนัข
강좌
การบรรยาย
같다
มี
같다
เหมือน
같이
ด้วยกัน
개
สุนัข ตัว เป็นลักษณะนาม
개나리
ดอกแคนารี
개인
ส่วนบุคคล
거기
ที่นั่น
거리
ถนน
거실
ห้องนั่งเล่น
거울
กระจก
거의
เกือบจะ
거짓말
คำโกหก
걱정
ความกังวล
걱정하다
กังวล
건강
สุขภาพ
건강하다
แข็งแรง
건너가다
ข้ามไป
건너다
ข้าม
건너편
ฝั่งตรงข้าม
건물
อาคาร
건배
ชนแก้ว ดื่มอวยพร
걷다
เดิน
걸다
โทร เดิมพัน
걸리다
ติด ใช้เวลา
걸어가다
เดินไป
걸어오다
เดินมา
검은색
สีดำ
것
สิ่ง ของ
게임
เกม
겨울
ฤดูหนาว
겨울방학
ปิดเทอมฤดูหนาว
결과
ผลลัพธ์
결정
การตัดสินใจ
결정하다
ตัดสินใจ
결혼
การแต่งงาน
결혼식
งานแต่งงาน
결혼하다
แต่งงาน
경기
การแข่งขัน
경기장
สนามกีฬา
경복궁
พระราชวังคยองบก
경주
เมืองคยองจู
경기
ตำรวจ
경찰관
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
경찰서
สถานีตำรวจ
경치
ทิวทัศน์
경험
ประสบการณ์
계단
บันได
계란
ไข่
계산하다
คำนวณ จ่ายเงิน
계속
ต่อเนื่อง
계시다
อยู่
계절
ฤดูกาล
계획
แผน
고기
เนื้อสัตว์
고등학교
โรงเรียนมัธยม
고등학생
นักเรียนมัธยม
고르다
เลือก
고마웠습니다.
ขอบคุณ
고맙다.
ขอบคุณ
고맙습니다.
ขอบคุณค่ะ
고모
ป้าหรืออาฝ่ายพ่อ
고모부
ลุงเขยฝ่ายพ่อ
고속버스
รถบัสด่วน
고양이
แมว
고장
เสีย พัง
고추
พริก
고추장
โคชูจัง ซอสพริกเกาหลี
고치다,
ซ่อม
고프다,
หิว
고향,
บ้านเกิด
곧,
เร็วๆนี้
골목,
ซอย ตรอก
골프,
กอล์ฟ
곱다,
สวย งดงาม
곳,
ที่ สถานที่
공,
ลูกบอล
공간,
พื้นที่
공기,
อากาศ
공무원,
ข้าราชการ
공부,
การเรียน
공부하다,
เรียน
공연,
การแสดง
공원,
สวนสาธารณะ
공중전화,
โทรศัพท์สาธารณะ
공짜,
ฟรี
공책,
สมุด
공항,
สนามบิน
공휴일,
วันหยุดราชการ
과,
แผนก วิชา
과거,
อดีต
과일,
ผลไม้
과자,
ขนมขบเคี้ยว
과학,
วิทยาศาสตร์
관계,
ความสัมพันธ์
관광하다,
ท่องเที่ยว
관심,
ความสนใจ
광고,
โฆษณา
괜찮다,
ไม่เป็นไร
괜찮습니다.
ไม่เป็นไรค่ะ
교과서,
หนังสือเรียน
교수,
ศาสตราจารย์
교실,
ห้องเรียน
교체,
การเปลี่ยน ตัวแทน
교통,
การจราจร
교통사고,
อุบัติเหตุทางรถ
교회,
โบสถ์
구,
9
구경하다,
เที่ยวชม
구두,
รองเท้าหนัง
구름,
เมฆ
90,
90
9월,
เดือนกันยายน
구하다,
ช่วย แสวงหา ได้มา
국,
ซุป
국내,
ภายในประเทศ
국립,
แห่งชาติ ของรัฐ
국수,
ก๋วยเตี๋ยว บะหมี่
국어,
ภาษาเกาหลี
국적,
สัญชาติ
국제,
ระหว่างประเทศ
군인,
ทหาร
굽다,
ย่าง อบ
권,
เล่ม หนังสือ เป็นลักษณนาม
귀,
หู
귀엽다,
น่ารัก
규칙,
กฎ ระเบียบ
귤,
ส้มแมนดาริน
그,
มัน สิ่งนั้น
그거,
สิ่งนั้น มัน
그것,
สิ่งนั้น
그곳,
ที่นั่น
그날,
วันนั้น
그냥,
แค่ เพียง
그동안,
ระหว่างนั้น ตลอดมา
그들,
พวกเขา
그때,
ตอนนั้น
그래,
ใช่
그래서,
ดังนั้น เพราะฉะนั้น
그램,
กรัม
그러나,
แต่ อย่างไรก็ตาม
그러니까,
เพราะฉะนั้น ดังนั้น
그러면,
ถ้าอย่างนั้น
그런,
เช่นนั้น แบบนั้น
그런데,
แต่ อย่างไรก็ตาม แล้วก็
그럼,
ถ้าอย่างนั้น
그렇게,
อย่างนั้น
그렇구나.
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
그렇다.
ใช่ เป็นอย่างนั้น
그렇습니다.
ถูกต้องค่ะ
그렇지만,
แต่ถึงอย่างนั้น
그릇,
ชาม ภาชนะ
그리고,
และ
그리다,
วาด
그림,
รูปภาพ
그만,
หยุด พอ
그분,
ท่านนั้น เขา
그저께,
เมื่อวานซืน
그중,
ในบรรดา
그쪽,
ทางนั้น คนนั้น
그치다,
หยุด เลิก
극장,
โรงละคร โรงหนัง
근처,
ใกล้เคียง แถวแถวนั้น
글,
ตัวอักษร ข้อความ
글쎄요.
ไม่แน่ใจ ไม่รู้สิ
금방,
เดี๋ยวนี้ เมื่อกี้
금연,
ห้ามสูบบุหรี่
금요일,
วันศุกร์
금주,
งดเหล้า งดดื่ม
급,
ระดับ ชั้น
급하다,
รีบเร่ง ด่วน
기간,
ระยะเวลา
기다리다,
รอ
기르다,
เลี้ยง ปลูก
기름,
น้ำมัน
기분,
อารมณ์ ความรู้สึก
기뻐하다,
ดีใจ
기쁘다,
มีความสุข
기사,
บทความ คนขับ วิศวกร
기숙사,
หอพัก
기억하다,
จำ
기온,
อุณหภูมิ
기자,
นักข่าว
기차,
รถไฟ
기침,
การไอ
기타,
อื่นๆ
긴장되다,
ตื่นเต้น ประหม่า
길,
ถนน ทาง
길다,
ยาว
김,
สาหร่าย
김밥,
กิมบับ
김치,
กิมจิ
김치찌개,
แกงกิมจิ
김포공항,
สนามบินกิมโป
까만색,
สีดำ
까맣다,
ดำ
깎다,
ตัด โกน
깜짝,
ตกใจ ประหลาดใจ
깨끗하다,
สะอาด
깨다,
ตื่น แตก ร้าว
깨지다,
แตก ร้าว
꺼내다,
เอาออก
껌,
หมากฝรั่ง
꼭,
อย่างแน่นอน พอดี
꽃,
ดอกไม้
꽃집,
ร้านดอกไม้
꾸다,
ฝัน
꿈,
ความฝัน
끄다,
ปิด ดับ
끓이다,
ต้ม ทำให้เดือด
끝,
จบ สิ้นสุด
끝나다,
สิ้นสุด
끝내다,
ทำให้จบ
끼다,
ใส่ สวม หมอกลง
나,
ฉัน
나가다,
ออกไป
나누다,
แบ่ง
나다,
เกิด ออกมา
나라,
ประเทศ
나무,
ต้นไม้
나빠지다,
แย่ลง เสื่อมลง
나쁘다,
ไม่ดี
나오다,
ออกมา ปรากฏ
나이,
อายุ
나중,
ทีหลัง ภายหลัง
나타나다,
ปรากฏ
나흘,
4 วัน
낚시,
การตกปลา
날,
วัน
날씨,
อากาศ
날짜,
วันที่
남,
ใต้ ผู้ชาย
남기다,
เหลือ ฝากไว้
남녀,
ชายและหญิง
남대문시장,
ตลาดนำแดมุน
남동생,
น้องชาย
남미,
อเมริกาใต้
남북,
เหนือและใต้
남자,
ผู้ชาย
남쪽,
ทิศใต้
남편,
สามี
남학생,
นักเรียนชาย
낮,
กลางวัน
낮다,
ต่ำ
내,
ของฉัน
내가,
ฉัน
내과,
แผนกอายุรกรรม
내년,
ปีหน้า
내다,
จ่าย ส่งออกมา
내려가다,
ลงไป
내려오다,
ลงมา
내리다.
ลง ฝนตก
จบกันไปแล้วค่ะสำหรับคำศัพท์ TOPIK ระดับที่ 1 part แรกจำนวน 300 คำ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังเตรียมสอบ TOPIK นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆที่เราจะนำมาฝากกันในครั้งหน้า และอย่าลืมติดตามคำศัพท์ TOPIK ระดับที่ 1 ใน part ต่อไปกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ